สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นหุ้นรัฐบาลไทยนำมาฝากทุกท่านนะคะ ก็ไม่ได้คำนวณไว้เนาะ ก็เลยลงช้าหน่อยนะคะทุกคน วันนี้ก็พรุ่งนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบสี่แล้วเนาะ ก่อนจะไปดูไปฟังสูตรของรัฐบาลเดี๋ยวเรามาดูมาฟังคำเตือนก่อนนะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น สนับสนุนสลากรัฐบาลไทยเท่านั้นให้ไว้เพื่อเป็นแนวทาง สูตรมีเข้ามีหลุดเสมอ ควรพิจารณาให้มากๆก่อนการลงทุนทุกครั้งนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงสูง ช่องยูมารุมฮักนะยูไม่มียานวิเศษใดๆ ไม่อาจหยั่งรู้อนาคต ได้ว่าตัวเลขเขาจะมาตัวไหน เป็นแค่การคำนวณคิดค้นขึ้นตามสูตรนำมาเป็นแนวทางนะคะนำมาฝากทุกท่านเนาะ ไม่อนุญาตให้วางลิงก์ใดๆใต้คลิปนะคะ ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆกับสูตรรัฐบาลไทย ขอให้สูตรรัฐบาลไทยก็ให้เข้าเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ สูตรรัฐบาลไทยเมื่อวันที่สิบหกนะคะ วันที่สิบหกของเดือนแปดเนาะ ในสูตรนี้นะคะ เข้าตัวเด่นสาม ในสูตรมีหกสามนะคะ แต่จับให้ไม่ได้นะคะ ก็เข้าตัวเด่นสาม ใครไปวินก็จะได้หกสามนะคะ ส่วนวันที่หนึ่งเดือนเก้านะคะ ให้เด่นสี่สอง สี่เจ็ด สองเจ็ด หกแปด หกเก้า แปดเก้า เจ็ดสี่สอง หกสี่เจ็ด แปดสองเจ็ด เก้าหกแปด สี่หกเก้า สองแปดเก้า หกเจ็ดสี่สอง สี่เก้าหกแปด เก้าแปดสองเจ็ด เด่นสี่สอง ระวังเบิ้ลสี่สี่สองสองหรือเบิ้ลนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่สูตรกำลังวันนะคะ คิดว่าจะมาเบิ้ลนะคะ รัฐบาลงวดที่จะถึงนี้เนาะ อันนี้ในสูตรนี้หลุดนะคะ เมื่อวันที่สิบหก เป็นสูตรที่หลุดก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ มาดูของวันที่หนึ่งเดือนกันยา เห็นบอกสัญจรเนาะ My Love J ก็ไม่ได้ดูนะคะ ว่าสัญจรไปจังหวัดอะไรนะคะ แต่อันนี้มันคำนวณตามสูตรที่เคยคำนวณไว้นะคะ ก็จะได้เด่น สองสี่ สองห้า สี่ห้า สามเก้า สามเจ็ด เก้าเจ็ด ห้าสองสี่ สามสองห้า เก้าสี่ห้า เจ็ดสามเก้า สองสามเจ็ด สี่เก้าเจ็ด เก้าห้าสองสี่ สองเจ็ดสามเก้า เจ็ดเก้าสี่ห้า เด่นสองสี่นะคะ ก็จะเป็นสูตรกำลังวันที่คิดค้นมาเองนะคะ ไม่เกี่ยวกับกำลังวันที่ทุกคนพูดถึงกันนะคะ อันนี้คือคิดแล้วก็ทำมาให้แยกจากสูตรปกติของเราเนาะ อ่ะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ จับเจอสูตร ชอบสูตรไหนเอาสูตรนั้น เพราะมีสองสูตรนะคะ ก็ขอให้สูตรเข้า ขอให้ทุกคนเฮงปังๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ